สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่อง พี โอ เอส รุ่น สอง หน้าจอนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็จะมี จอข้างหลังนะครับ แล้วจะมีลิ้นชักเก็บเงินขนาด เจ็ด ช่องนะครับ แล้วก็จะมีปรินเตอร์ขนาด แปดสิบ มิลนะครับ เพื่อออกออเดอร์หรือเอาไว้เช็คบิลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทดสอบการขายนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างหน้าตาโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารนะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะนะครับที่ทางเราเซตไว้นะครับ ก็จะเลือกโต๊ะไว้สักโต๊ะนะครับ กดสั่งอาหารครับ อันนี้จะเป็นประเภทอาหารนะครับ แล้วก็จะมีรายการอาหารอยู่ในประเภทนั้นๆนะครับ ผมจะทดลองสั่งสักสามเมนูนะครับ อันนี้เมนูก็จะเด้งไปที่ครัวนะครับ และถ้าลูกค้าต้องการจะเช็คบิลนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งใบเรียกเก็บเงินให้ลูกค้าไปก่อนนะครับ เพื่อเอาไปเรียกเก็บเงินกับลูกค้านะครับ และ ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วเราจะทำการเช็คบิลนะครับ ไปที่หน้าเช็คบิลนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบการเช็คบิลโดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะมีประเภทการชำระนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น เป็นเงินโอนนะครับ เป็น คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ก็จะอยู่ข้างหลังนะครับผม ครับ คิว อาร์ Code จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราทำการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับผม เลือกจำนวนเงินที่ที่ลูกค้าต้องการชำระนะครับ ลูกค้าชำระมาแล้วนะครับผม เราก็กดเช็คบิลได้เลยครับผม ครับลิ้นชักก็จะเด้งออกมานะครับ